มันตายเองนี่บ่มี
อืม
นอกจาก จะให้อาหารหลายเกินไป มันสิท้องอืดคือคนนี่คัน
เราสิรู้ได้จั่งใดตัวเถิกตัวแม่
เอ้าตัวอัน ไอ้ผู้มันก็มี ถุงลมโป่งพองมันเด้อยู่
อ๋อ นี่ครับ วิถีพงทองครับ มื้อนี้สิมา อ่า เอาพันธุ์กบครับ ได้แนวทางใหม่มาศึกษา แนวทางใหม่ก็คืออยากได้กบไปเลี้ยงครับ ก็เลยมื้อนี้สิมา อ่า เอาพ่อพันธุ์ เอาบ่แม่นเอาพ่อพันธุ์ เอาลูก เอาลูกกบไปเลี้ยงครับ นี่ครับ อยู่ฟาร์ม มีทั้งไก่ทั้งกบ โอ้ เศรษฐกิจพอเพียงครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใดเราสิพาไปชมครับ
กบเก่ามัน
นี่ครับ
แต่ว่ากินกันแต่น้อยเด้อ
มันนั่นบ่อมันน้อยโพดติพ่อ รึจั่งใดครับ
ตัวน้อยใหญ่มันสิกินตัวน้อย
อืม มันใหญ่บ่เท่ากันจั่งซี้ติ
ใหญ่บ่เท่ากันเบิ่งตัวนั้นตัวนี้บ่
โอ้
แต่ว่าเรื่องรอดตายนี่สิให้มันตายเองนี่บ่มี
อืม
นอกจาก จะให้อาหารหลายเกินไป มันสิท้องอืดคือคนนี่คันท้องอืดก็ลอยอังลอง
ตายเลยติ
โอ้ยเรียบร้อย
คันให้หัวอาหารหลายก็ตายคือกันแม่นบ่นี่
เออให้ให้หลายก็ตาย
ให้น้อยบ่เป็นหยังแม่นบ่
ให้น้อยบ่เป็นหยัง
ให้น้อยมันก็สิจ่อย
เฮาก็ให้พอดีแล้วเฮาก็กะประมาณเอากบเฮาจักโต
อืม
ตัวเนื้อมันก็กินเสร็จโอ้ยน้ำลง หัดยา กบพอมันหลายพอให้เต้าแรงคุณให้มันใหญ่ซะเกิน
จักเดือนนี่พ่อ ส่ำนี้ครับ อันนี้จักเดือนครับ
กบบ่ทันถึงเดือน
เนี่ย
อืมบ่รวมตัวมันเป็นตัวหวกเลย
อืม
บ่ทันถึงเดือน
อันนี้คันสมมุติว่ามันโตใหญ่แล้วผมเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้บ่
ได้คาดออกไปเลย แต่ว่าต้องแยกกันไว้ ต้องแยกกันไว้คือของพ่อ
เราสิรู้ได้จั่งใดตัวเถิกตัวแม่
เอ้าตัวอัน ไอ้ผู้มันก็มี ถุงลมโป่งพองมันเด้อยู่ใต้ข้างมันตัวแม่มันก็ท้องขาวๆปกติมันสิข้างมันสิปกติมันครับ
อ๋อ อืม
ตัวผู้มันก็มันก็สิฮ้องมันยามมันฮ้องเราค่อยสิฮู้ตัวผู้ตัวแม่ซ้ำนี้บ่รู้ดอก
ติ
ยามมันฮ้องยามไหนพุ่นน่ะ
ถ้า ถ้ามันใหญ่พู้นล่ะติ
เออ มันใหญ่ <coughs> ประมาณเจ็ดตัวแปดตัวโลอะมันสิรู้เลยว่ามันตัวใดตัวผู้ตัวแม่
อืม
เพราะว่าตัวใดเป็นตัวผู้มันก็สิพยายามฮ้องมันก็สิหัดฮ้องคือไก่เลย
อืม
ยามมาเบิ่งยามคืนให้เป็นตาซ่อน นี่ง่อยนำ
ตาเหลี่ยมมุบมิบ
สาบลาบเลยมารอทุกคืนเนี่ยเพราะว่างู ปิดหนีนกด้วยนี่
นกก็ลงติ
นกก็มี
อ๋อ
<laughs> วินหนีปิดนกได้เนี่ย
<laughs> เอาแล้ว อั่น คันผมเอาไปเลี้ยง อั่น แบบเป็นกระชังใน อั่น สระจั่งซี้มัน มันสิดีบ่ มันสิใหญ่เร็วบ่
มันก็ ใหญ่คือกันก็ใหญ่เร็วคือกันอันนึงแบบนั้นมันก็ดี แต่คันเฮาเลี้ยงขายเลี้ยงกินนะแต่ว่าคันเฮาสิเฮ็ดบ่พันธุ์แม่พันธุ์เฮาต้องแยกมันไว้เทิงโคก
อืม
เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดคือขวาน
เฮ็ดเป็นบ่อ
คันเฮาบ่มีทุนเอา ก่ออิฐ อ้อมก็เฮาเอาผ้านี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าเฮาต้องหมั่นเบิ่งมัน เฮ็ดเป็นหลุมไว้หลุมน้ำไว้ให้มัน
ครับ
เล่นยามมันหิวน้ำมันก็ลง
อืม
ยามมันบ่หิวน้ำมันก็นั่นของมันล่ะ
อืม
เหี่ยนี่เฮากองไว้ก็ได้ เฮาใส่หยังใส่ถาดใส่หยังไว้มันก็มากินเองมันหิวมันก็หากินของมันน่ะเพราะว่ามีหม้องไปเด้ เบิ่งเขียดบักคิกตัวเต้นลงไป
<laughs>
มาไข่อยู่นี่ขามันลงไปเห็นทันทีได้คาบเอาเลย ตัวหนึ่งไปทางใดบ่มีสองตัว ยามมันไข่มันคือเซิงมันเซิงกัน
อืม
มันมาไข่ให้
อ๋อ อันนี้มันก็กินเลยตั่วหนิ
เฮ้ยลงไปมันคาบกลับแล้วตัวน้อยเด้เนาะกบตัวใหญ่กว่าเนาะ
อืม
ตัวใหญ่กินตัวน้อยคือปลาใหญ่กินปลาน้อยแต่
ตัวใหญ่กินตัวน้อย คือกันเบิดแม่นบ่
อืม
บัดนี้เราสิได้ย้าย ย้ายบ่ออีกบ่นี่
บ่รอขายอย่างเดียว
อืม
ขุนให้มันใหญ่ประมาณเจ็ดตัวถึงแปดตัวโล
ครับ
เฮาก็บ่ให้อาหารมันไปตอนแลงก็พอ ตอนเช้าก็บ่ต้องให้คือเฮาเลี้ยงให้มันใหญ่ได้ที่ซะเกินเฮาค่อย
อืม
ให้อาหารมัน เวลาเดียว
บัดนี้เกียเราเกลี่ยจั่งใดนี่ คัน คันส่ำนี้
ก็หว่านลงแล้วนะก็พ่อก็หว่านลงเลย
เอาหัวอาหารอิหยังพ้อ
เอาหัวอาหารกบเลย
มันมีหัวอาหารกบบ่
มีขายอยู่ร้านนี้มีขายแต่ว่าพ่อพ่อซื้อมาอยู่หั่นนี่ ซื้อมาสอบเดียว
อืม
รุ่นนี้กิน
ผมสิไปเบิ่งหัวอาหารนำพ่ออยู่
กลางแต่ว่ามันแพงเจ็ดร้อยห้าสิบ อาหารกบที่แพงกว่าอาหารปลาดุก
สอบสอบหนึ่งอะ
อาหารกบมันที่แพงกว่าอาหารปลาดุก
อืม
คันกบน้อยก็แปดร้อยกว่าพุ่น
เนี่ย
เอออันนี้กบกลางเลยนี่ให้เงี้ยกบกลางนี่
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบซื้อมามื้อนั้นร้านนี้ว่าแต่ว่าร้านอื่นมันสิขายเท่าใดบ่รู้ มีหลายหม่องมีร้านตายายพุ่นรอบปั๊มพุ่นก็บ่บ่รู้บ่ทันเคยไปซื้อ
ต้องเอาแนวให้มันซนหลายบ่
มันก็พอประมาณละ อันนี้เบิ่งกบมันหลายมันเอาลงไปมื้อนั้น ตั้งหลายนี่มันขี่ไปขี่มามันก็อยู่พลางเที่ยมันก็กัดกิน มันขึ้นไปมันก็กัดกินแล้วมันก็ต้องนั่น
อืม ต้องหาแนวให้มันขี่มันงอยตั่ว
บ่หาแนวให้มันสนนะ ง่อยสามลามจังซี่เลย มันก็ขึ้นจังซี่เลยก็ขึ้นง่อย เฮาเลี้ยงกระชังก็ดีคือกันมันขี้ออกปลาก็กิน
อ๋อ อืม
ซุ่มปลากินใน
ครับ
โดยเฉพาะปลาบึก
ขนาด
ปลาบึกมันกินพวก
ขี้ปลาติ
พวกไอ้ขี้ไข่น้ำ
อ๋อ
ขี้ขี้ปงขี้ปลามันกินอยู่ในนี้มีหลายตัวอยู่ด้วย ปลาบึก
อันนั้น อันนั้นก็รอ รอคือกันติพ่อ
อันนั้นหวก
รึลงแล้ว
มันมีอยู่หน่อยเดียวมือนั่นพ่อพ่อมือฝนตกลิ้นแต่โดนแต่หลายมือแล้วล่ะ
ครับ
ได้หลายเดียวกำครึ่งมือฝนบัดนี้ฝนมันเล็งๆมันตายเหลือหน่อยเดียว
อ๋อ อ้าวฝนตกก็ตายติ
สงสัยสิเด้
มัน มันน็อกน้ำติ
คันฝนเล็งมันสิตายหวก
อืม
นอกจากให้ทายน้ำเก่าออก
อันนี้เราได้เปลี่ยนบ่พ่อ
อันนี้บ่ ต้องก็เฮ็ดท่อไว้แล้วแต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนว่าคันเขาเลี้ยงกระสังในสามันก็บ่ได้เปลี่ยนแล้ว
ครับ <chuckles>
มันก็สบายแบบนั้นก็สบาย
อืม โอ้ ไก่
อันนี้ก็ปลา นี่ปลาใช่ไหม
ปลาติพ่อ
ปลานิ่นหรือปลาสลิดนี่ อันนี้ปลาดุก ปลาดุกตัวขาวงามๆเลย
ไปดูเอาไปขายตลาดติ
บ่เลี้ยงไว้แต่กิน
ขายไส
ขี้คร้านไปขายบ่มีเวลาไปขาย
<chuckles>
บ่แม่นขี้คร้านนะบ่มีเวลาไปขาย
อืม
แต่นี่ปลูกข้าวโพดก็ยังบ่ทันแล้วเหลือสองอย่าง
อือ
พูดหน่อยมันตัวใหญ่ปกติเขาว่าขายได้เนี่ยว่าให้ได้สามบาทนี่
ป๊าด ครับ
ให้มันขึ้นมานับมันมาคัดเอาตัวน้อยออกก่อนได้เท่าใดไปจับตัวใหญ่ตึง
อืม
อยู่นั่นประมาณสี่ร้อยกว่า
เนี่ย
อืม
อันนี้ว่าสิเอาไปลองเบิ่งซื่อซื่อเลยบ่ทันได้เอาไปหลาย
อืมจับออกจากเบิ่งพวกตัวใหญ่มันจับ้บ่เหมือนมื้อคืน
โอ
เอาเงี้ยให้มัน เอาน้ำลง
อืม อันนี้ตัวน้อย
ก็ปล่อยออกหันน้ำมัน นั่นเขาก็ปล่อยออกหันเฮ็ดท่อไว้
อืม ให้มันสูงส่ำใดพ่อ ปาก ปากท่อพู้นติ
หึ
นั่น
บ่แล้วท่วมดินก็พอแล้ว
ติ
แล้วก็ปล่อยออก
อืม
มีท่อออกลงสาไป
อืม อันนี้คือต้อง เราต้องเปลี่ยนน้ำมันตลอดแม่นบ่
นี่นี่ก็บ่พอบ่ทันได้เปลี่ยนจักเที่ยเดะนี่
แม่นบ่
เพราะว่ากบมันบ่หลายปานใด
อืม
น้ำมันบ่ถึงกับเสียเร็วมันเป็นอีกอย่างมันเป็นบ่อดิน มันบ่ได้เปลี่ยนดู ตอนนี้มันเหลือบ่หลายเดะนี่ ประมาณห้าร้อย
เนี่ย
อืม อยู่ประมาณห้าร้อยนี่
อ่องล่องแองแลง
แต่ว่าบาทมันนี่ขึ้นห่วงยังมีเลย
<chuckles>
ห่วงยังมีเลยเนี่ยเห็นบ่ขึ้นนี่แหละ
เออ
อืม
มันรุ่นเดียวกันบ่นี่พ่อ มันคือใหญ่บ่เท่ากัน
มันรุ่นเดียวกันมันอยู่กับตัวกินโปมกินบ่โปม
ติ
คือคนนี่แหละหมักใดมันกินใหญ่มันก็อ้วน
อืม อืม ก็อ้วนเร็ว
เนี่ยหมักใดมันกินหลาย
<chuckles>
ลงพุ่งขี้โผอ่างลาง
เออ
หมักใดมันกินหน่อยมันก็บ่มีขี้โผเอ้ยตัวมันกินหลายเห็นบ่พุ่น
เออ โอ้ เลี้ยงอีกจักหน่อยก็พอขายแล้วตั่วนั้นน่ะ
ขายแล้วเนาะอีกครึ่งปลายเดือนนี่ก็ขายได้แล้วเนี่ย
บักซุมมัน อืม
ปลายเดือนเนี่ย
อืม
ซุปตัวใหญ่
ครับ
เนี่ยซุ่มในตัวใหญ่ก็คัดไปใบน้ำกันหาเอาลงไปกรุงเทพเดียวเลย
อืม
นี่เป็นหัวยังมีอยู่
เอาลงกรุงเทพอย่างเดียวติพ่อ
ลงกรุงเทพอย่างเดียว
โอ้
บ่มีบ่มีเวลาขายน้ำมัน
อืม
ปล่อยครับจังหวะ
นั่นแหละอยู่ในทางนั้นนะเอากระสอบมาจอหูมันจะเป็นแล้ว
มันเลยเยอะก็คืออะไร
อืม
ถ้ามีต้มส้มแซ่บเลย
หือ
ต้มส้มแซ่บเลยครับ
ต้มข่อยเนาะ
เออ เนี่ย เดี๋ยวทำอย่างไว้ต้มส้มนี่
คักเลยแม่นบ่
เนี่ย ป้อกันครับอึ้งเหรอ
<laughs> ต้มส้มกบเนาะ
เนี่ย
อยู่ในนั้น
บ่ตายแล้วต้มนี้รอดแล้ว
มันบ่มีตายดอกคันให้เมียมัน กับคนฆ่ามัน แต่ว่าขังนกลงอะไรนี่ก็เรียบร้อยคือกันขังนกมันหูที
กระชังมันก็สิลงคือกันเดะเนาะพ่อเนาะ
ลงคือกันเฮาต้องจอบ
โอ้ เอา เอาจักสองร้อยโจร
เรียกซุ่มตัวน้อยก่อนเนาะ เรียกซุ่มตัวน้อยก่อนมันตัวน้อยตัวใหญ่เด้ กบที่นี่มันประมาณสี่ร้อยกว่าพุ่นเองสี่ร้อยหรือห้าร้อย
พ่อพันธุ์
มันหน่อยเด้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แม่พันธุ์อยู่พู้นครับ อืม แม่พันธุ์นอนไข่อ่างลางอยู่ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ยามนั้นเราก็สอนลูกมันออกติวะ
ฮะ
ยามนั้นเราก็สอนลูกกบมันออกติ
บ่
สอนฮวกออก
เราเสียใส่บ่อนั่น เนี่ย ตอนพ่อเราจิจับพ่อแม่พันธุ์มันบ่
เออ
มาใส่ในนี่ เนี่ยเห็นบ่
เบิ่งหัวเป็นหยังกำขึ้น
หวกเลยนี่
โอ้
แม่นหมดเลย นี่ซุมไข่มันจับมาใส่ในนี่แล้วก็ยามมันก็เอาตัวผู้กับตัวแม่ออกจงไข่มันไว้ในนี่
โอ้ เอาไข่มันมาแม่นบ่
เอามาทั้งผู้โตเลย ให้มันไข่ลงนี่ไหม
คือตอน ตอนที่มันสิมาน ตอนมัน ตอนที่มันสิออกแม่นบ่
ฝนตกอ่ะ ฝนตก
คน
จับใส่กันยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็จับออก
มันก็ไข่ใส่ตอนฝนตกไหม
อืม
ยี่สิบคู่นี่สุดท้ายนี่
เพราะว่ากบมันนี่เขาคู่ฝนตกแม่นบ่ล่ะ
นี่เห็นบ่เป็นหวก
เออ
เออนั่นแหละ
เบิ่งหวกอยู่นี่ว่ามันหลาย เป็นหมื่นพุ่นแล้วนี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าบาทเหลือแต่แสนบ่ได้เหลือปานนั้นมันกินกันแต่ซ้ำนี้ยังกินกันแล้วเด้นี่
เนี่ย กินแต่ส่ำนี้ติพ่อไป
เออเออ ต้องสังเกตเบิ่งอ่ะมันสิกินกันคันบ่มีเงียนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย อันนี้ให้กินเหยื่อไป
นี่ดิเงียลอยอยู่นี่
โอ้
ขาวๆแต่เงียทั้งนั้น ถ้ามันหิวมันทื่นกันเลยนี่ อันนี้เงียก็ เงียลูกเงียพวก
คันฝนคันฝนตกนี่คือเอาเข้าอันนี้เลยสิแม่นบ่
ฝนตกนี่ต้องปล่อยน้ำออก ซ้ำนี่ก็ตายคันฝนตกแห้ง
อืม ครับ
คันน้ำลงหลายคันน้ำบ่ลงหลายก็บ่เป็นหยัง คันน้ำเข้าหลายคือตายคือปลาเนี่ยแล้วปลานิ่นนี่ยิ่งนอกก็เร็วคือกัน
อืม
บ่คือปลาดุกเด้ปลาดุกบ่ตายเด้แต่ว่าปลานิ่นนี่คันน้ำลงสาหลายเรียบร้อยพ่วงลาง นอกตายหมด
<laughs> นอกน้ำ นี่ครับ ตัวละ ตัวละสามบาทครับ โอ้ สามบาท สามนิ้ว
สี่สิบเนาะ สี่สิบสอง
นี่สิไป
บ่คัดไว้
เอาเอาไป ลองเบิ่งครับ จักสองร้อยตัว ว่าเราสิประสบผลสำเร็จบ่
สี่สิบเจ็ด มึง
โอ้ ตัวใหญ่โพดนี่ตัวนี้บ่เอาไปดอกนี่ตัวนี้ ไปฮอดมันสิเหงาแดดบ่น้อ โอ้ย
สี่สิบสอง
แดด
ก็เอาเอาใส่หน้ารถ
แดดแปดโมงครับ
อ๋อไปแล้ว
ออกกระพ้องกัน เอ้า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 เฮ้ย ออกโดด กบโดด อุ๊บ นี่ เอาวะนี่ ให้ใส่ นี่ นี่น้อยนี่กระโดดเปลี่ยนเลย มาหาแล้วครับ
ยากกันอีกนะ
เดี๋ยว เอากบไปลงครับบัดนี้ มาหอดสวนละ
ไอ้ยาอะไรล่ะ
ฮะ
เนี่ย
เงียเงียบบ่ได้ถาม
กบหน่อยกบน้อยเป็นว่า
เงียกบกลาง
เนี่ยกบกลาง
แม่นให้ให้มันกินกบกลางก่อน
เนี่ย
ถ้ามันใหญ่ยังให้มันกินกบใหญ่
เนี่ย
โปรตีนสามสิบห้า
เป็นไงเนาะโปรตีน
หาดแล้ว
เขาได้ดอกสิโปรตีน
ฮะ
เขาได้ดอกสิโปรตีน
บัว
อ๋อโปรตีนเนาะเขาได้ดอกจ้ะ
ต้องเอาอันนั้นมาให้มามุ่งให้มันนำไหมเด้อ
เออสิเอา
สาเลียน
ผ้ามุงเขียวนี่ กันนกความ
อืม เลิกบ่นี่
แล้วตัว
เลิกไปเลิกบ่
เอาว่าตายดิต้องคือตายก่อน กบตายก็มีเด้นี่ ข้าวเดียวนั้นคือตายไว้แต่
มันเหย่าว่า ไม่ข้าวเดียวเท่านั้น เอ๊ะ เอาออก
ไม่เฮ็ดแห้งเรื่องสิล่มเลย เห็นไหม นอก สองเลย ไม่ค่อยเก็บออกเนาะ
อืม
หลายตัวอยู่เด้เนาะ
กบเขาเจ้าบ่ได้อยู่แดด
เออ เดี๋ยวก็สิห่มดอก อ๋อมันคือนอกหลายตัวเถอะล่ะ
จักตัว
คือข้าวเดียวหนึ่งเป็นสิบ
มันทับกัน
อืม คนมานอนถุงมาเนาะคนตั้งถุง ตายแท้นี่ ฮะ
คือเฮ็ดฟัวมันสูงแท้ มันสิง่อยขึ้นได้บ่น่ะ
ได้ โดดขึ้นได้ได้
มันโดดขึ้นได้อยู่แต่มันสิ
โอ้จุกบนอกหลายอยู่นี่ ฟื้นได้มึง
เอาไปเข้าห่มเท่ล่ะซุมนอกอะ
เอาห่มเลยนี่
ใส่กะละมังแหม
บ่ บ่ฟื้นแล้วเป็น
ปิ้ง
มาหันใจเอาว่างไว้นี่กัน มันสิมุ่งก่อนบ่มุ่งแดดไปบ่
คือแดด คือแดดแท้เนาะ
ฮะ
กลับมา กลับมาฟูอ่างลางซะเนาะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวแนวมุ่งก่อน
ไปเอาอันผ้า
พอมีอยู่
ผ้ามามุง
เอาไปแล่นกับมึง
นี่แหละครับหลังจากที่เอากบมาลงแล้วครับ นี่อันนี้คือเอามาลงที่บ่อบ่อผมนะครับเป็นกระชังอันนี้ก็เป็นเป็นกระชังน้ำนะครับ ที่ อันนี้คือเอา เอาลง ในสระเลย อันนี้เอาลงในสระเลยแล้วก็ เอาโฟมให้มันขี้ แล้วก็หา หาที่ส้นครับเอาผักตบมาให้มันมันส้นไว้ ครับมันก็สิประมาณนี้อันนี้คือกบยังเสื่อนๆอยู่ สดชื่นอยู่ครับ นี่ ก็หาสแลนครับมา มามามุ่งให้ เพื่อให้เป็นบ่ให้ถึกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวกบเฮามันสิช็อก นี่ก็ เอามาลงแล้วก็ ถือว่ารอดครับบ่บ่มีตัวตัวใดตายเนาะ นี่ครับก็สิประมาณนี้เดี๋ยว สิมาอัปเดตอีกเที่ยนึงว่าการ การที่ผมเลี้ยงในในกระชังน้ำแบบเนี้ย มันจะมีผลกระทบหรือว่าสิเจอปัญหาอิหยังแน่นะ ฝากติดตามนำด้วยครับวิถีพงทรสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ